ใครซื้อรถกับเรานะครับ พร้อม service สตาร์ทหนึ่งได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Alphard นะ บอกเลยเขาแต่ง ครบหมดแล้วนะ แต่คันนี้ลูกค้าซื้อนะครับเขาให้เราสตาร์ทที่1นะ เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองเครื่องกรองเกียร์นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพื่อให้พร้อมใช้เลย อันนี้อุปกรณ์ที่ต่างนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับกรองเครื่องกรองเกียร์นะครับ ก็เช็คอุปกรณ์เบรกทั้งหมดนะ ของรถคันนี้นะครับ ซื้อรถกับเราสตาร์ทเริ่มที่1ได้เลยนะ แต่คันนี้เทพมากนะ คุณดู ปีกนก นะครับ ของซิ่งทั้งหมด ลูกหมากกันโคลงทุกอย่างนะครับนี่โช้คเป็นโช้คคาร์โกะนะครับ โอ้โหแต่งครบทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวคุณดูเนี่ย ให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า นะครับ ค้ำทุกอย่างเป็นของ แต่งหมดเลยนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็ดำ ตามระยะของมันนะครับ คันนี้เราจัดการ เปลี่ยนให้เลยนะ อยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนของเหลวเนี่ยทักเข้ามาหาเราได้นะครับ เราเปลี่ยนได้ทุกรุ่นนะครับ